ไปให้ปลานีโม่ตอดมือเล่นๆกันที่แสมสารเราเพิ่งรู้นะทุกคนว่าปลาสอดอยู่ในน้ำทะเลได้ด้วยอ่ะเราอยู่ที่เพอร์คูล่าฟาร์มจะมีค่าเข้าชมผู้ใหญ่
วันนี้ ที่นี่
หกสิบ บาทถ้าเด็กแค่
แต่
สี่สิบ บาทเท่านั้นนะนี่เป็นฟาร์มเพาะพันธุ์ปลาทะเลหลายสายพันธุ์เลยน้องปลานีโม่น่ารักน่ารักแบบนี้มีให้ดูเยอะมากๆแล้วเรายังสามารถซื้ออาหารให้น้องปลาได้อีกด้วยนะตัวเนี้ยน่าคุ้นๆมากเลยมันกวนมากๆเลยทุกคนว่ามันอยู่ในหนังเรื่องนีโม่นะแต่เราจำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรจริงๆของมันก็คือปลาวัวปิกัสโซความกวนของมันดีไม่พอแถมยังสู้กล้องอีกด้วยนะที่เนี่ยทำให้เราได้เห็นฉลามหูดำแบบใกล้ๆแบบนี้เลยไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะมาให้ดูหลายตัวเลยเนี่ยนี่เขาจะมีป้ายบอกชื่อและชนิดของปลาอยู่ริมขอบบ่อแบบนี้น้องๆหนูๆมาได้ความรู้เยอะเลยปลาตาหวานเนี่ยตามันหวานจริงๆเลยทุกคนบางบ่อเราสามารถมองเห็นไปเหมือนใต้ท้องทะเลแบบนี้ด้วยนะน้องปลานีโม่เยอะมากๆน้องยังอยู่รวมกับปลาตัวใหญ่ตัวอื่นได้อีกอาหารของที่นี่จะมีทั้งเม็ดใหญ่แล้วก็เม็ดเล็กมีป้ายบอกนะทุกคนว่าบ่อไหนให้เม็ดใหญ่บ่อไหนให้เม็ดเล็กบางบ่อเราสามารถสัมผัสน้องปลาได้แต่บางบ่อจะมีป้ายเตือนไว้ปลาดาวหรือปลิงทะเลบ่อเนี้ยเราสามารถเอามือลงไปสัมผัสน้องๆได้เลยถึงน้องฉลามในตู้นี้ด้วยนะบางบ่อที่สัมผัสไม่ได้มันก็จะมีความลึกแล้วก็จะมีป้ายเตือนไว้อย่างกุ้งมังกรตัวนี้อยู่ในบ่อลึกเลยเราเพิ่งเห็นฉลามที่อยู่กันเป็นฝูงแบบนี้อะทุกคนให้เราไม่แน่ใจเลยว่าฉลามเนี่ยเป็นสัตว์สังคมหรือเปล่าน้องๆน่ารักนะอยู่ในท่อเล็ก
ที่นี่ แต่ และ เรา ชื่อจริง ดู กวน และ แล้วไม่ ที่ ติด พา และ และบาง ดู แถบ เขาจะ บาง อย่าง รวม แต่ อย่าง และ ทำให้ แต่
ๆ แบบนี้ปลาบางสายพันธุ์ก็ดุนะแล้วลองสังเกตตรงขอบบ่อนะถ้ามีปลาดุอยู่ในบ่อเขาจะมีป้ายเขียนบอกไว้ปลาตัวเนี้ยไม่กลัวคนเลยโฉบมาให้เราเห็นใกล้ๆแบบนี้บ่อของที่เนี่ยเป็นน้ำทะเลแต่ละบ่อยังทำให้เหมือนใต้ท้องทะเลจริงๆเลยอะให้ปลาอยู่รวมกันได้แบบธรรมชาติบ่อเนี่ยเป็นบ่อเพาะพันธุ์ปลาตัวผู้กับตัวเมียมาอยู่รวมกันแบบนี้ทุกคนตัวยักษ์เนี่ยเรามองหาตั้งนานแน่ที่นี่ยังมีสัตว์ที่อาศัยอยู่ตามป่าชายเลนปูก้ามดาบหรือปลาตีนแบบนี้
เนี่ย ไป ถ้า อย่าง ว่าย ทุก และ ทำให้ ส่วน เขาจับ และเก่า ที่ เช่น
เขาก็ทำบ่อและบรรยากาศในบ่อให้เหมือนป่าชายเลเลยอะทุกคนพี่ใหญ่ที่เราเห็นวันนี้และประทับใจก็คือฉลามเสือดาวตัวนี้ว่ายมาให้เราดูสองรอบ
เขา ส่วน น้อง
ใครพาเด็กๆไปเที่ยวรับรองถูกใจแถมยังได้ความรู้กลับไปบ้านอีกแน่นอน